โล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 สวัสดีครับ อยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงบ่ายๆฮะ 15:23 น.โอ้วันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยฮะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 34 องศา โอ้โห สุดจัดเลยทุกคน โอ้โห ร้อนมากนะตอนนี้ เฮ้ย ข้างหน้าเนี่ยมันคุ้นๆเนี่ย <laughs> แหมพอได้รถใหม่แล้วจำไม่ได้เลยทุกคน ปกติต้อง Xmax ขาวนะ ปีนี้ก็เปลี่ยนไป ADV เลยนะ ADV 160 นะ <laughs> เฮ้ย เราต้องห่างๆไว้ก่อนนะ <laughs> ขี่ใกล้ไม่ได้ ขี่ใกล้ไม่ได้ อันตราย อันตราย หมวกกันน็อกแบบนี้นี่ อย่าไปใกล้ทุกคน <laughs> มีไม่กี่คนนะที่จะได้ใส่หมวกกันน็อกแบบนี้ จะแซงดีไหมเนี่ย เกรงใจนะ โอ้ รถใหม่อะ <laughs> อันนั้นน่ะมีเบรกด้วย มีเบรกด้วย โอ้โห ข้าวโพดสวยบ้านหลังนี้ จะแซงพี่แกก็เกรงใจนะ เปิดไฟเลี้ยวหน่อยจ้ะ อุ้ย เลี้ยวไปทางเดียวกันด้วย ให้ตายแล้ว โอเค ต้องห่างๆไว้ก่อนทุกคน <laughs> บรรยากาศไม่ดีเลยวันนี้ อู้ลมแรงอะ โอ้รถยังใหม่อยู่เลยนะ วันนี้สงสัยจะต้องเรื่อยๆฮะวันนี้ เร่งรีบไม่ได้ครับวันนี้ บรรยากาศช่วงบ่ายฮะ 15:25 น.เอ้าข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เป็นไรคุณตำรวจอยู่ตรงนี้เอง อ๋อรถก็ถอยเข้าบ้านทุกคนโอ้มีบ้านติดถนนก็ลำบากแบบนี้แหละ จะเอารถเข้าก็ลำบากเลยนะ ผมว่าจะถ่ายรูปตรงถนนใหม่ซะหน่อยนะก็เลยไม่แซงพี่ตำรวจดีกว่า ถนนใหม่ทุกคนสวยงามมากฮะ นี่ถนนใหม่ถนนใหม่ตีเส้นเสร็จสับเรียบร้อยสวยงามฮะ พร้อมกับบรรยากาศท้องทุ่งนานะ เกี่ยวข้าวเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปจอดข้างหน้าดีกว่า เส้นสวยดีนะ เนี่ยตรงนี้แหละสวยดี เอาบรรยากาศสักหน่อยนะทุกคนเนาะ ก็ชิวๆเรื่อยๆฮะ <laughs> สบายๆทุกคน 15:28 น.วันนี้ผมก็ไม่รีบนะเพราะว่าผมกินข้าวมาแล้ว ก็เลยไม่รีบฮะ โอ้แต่แดดแรงมากเลยนะไม่รู้คลิปจะออกมาสวยหรือเปล่า ถ่ายโหมดภาพยนตร์นะทุกคน โอเค โอ้ Forza ส่งใช้งานนะ ผมว่าจะไปใส่ไอ้ตัวเนี้ยตัวเดิมนะแล้วก็ใส่คิ้วสูงนะไว้ออกทริปนะ น่าจะช่วยได้อะ ไม่อยากใส่กระจกอะมันไม่หล่อ <laughs> ของผมต้องหน้าซิ่งนะ กระจกปลายแฮนด์ก็โอเคอะใช้งานได้ดี คุณตำรวจก็ไม่จับด้วย ถ้าจับก็เราก็เถียงก็ได้นะเราก็บอกว่าเนี่ยมันก็ใช้งานได้ กระจกอะในคู่มือเขาไม่ได้เขียนบอกว่าต้องติด ปลายแฮนด์หรือว่าติดจุดไหนนะคือก็บอกว่าต้องมีกระจกแล้วก็สามารถมองเห็นข้างหลังได้อย่างชัดเจน ของผมก็ชัดเจนนะโอ้โหชัดชัดไปกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว <laughs> นี่ก็ชัดนะ กระจกก็บานใหญ่ด้วย กระจกปลายแฮนด์นี่เป็นอะไรที่เท่มากนะ โอ้รถติดแล้วทุกคนรถไฟมาหรือเปล่าเนี่ยใช่ฮะขบวน284นะจุกเสม็ดกรุงเทพมาแล้ว 15:30 น.ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูรถไฟดีกว่านะวันนี้ นั่นไงรถไฟมาแล้วทุกคน ไฟอะไรวะ โอ้ โหลืมปิดไฟสปอตไลท์ โอ้ไปแล้วทุกคนไม่ได้เห็นเลย โอ้ตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะ บ่าย 3:30ฮะพอดีเป๊ะเลย รถไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ตรงเวลามากฮะ โอ้ถนนใหม่นะ กำลังปรับปรุงอยู่ทุกคน โอ้นี่ไงเขาทำใหม่แล้วจุดนี้ ดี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 แต่ว่า อย่างมาตอยนี่ดิชิบหายแล้ว โอ้โหเยี่ยมเลย เต็มเต็มเลยรถ ต้องไปบ่อยต้องไปค่อยทุกคน เดี๋ยวยางมะตอยมันกระจายมาโดนรถเรานะ ล้างยากด้วย โอ้รถออกรถออกรถออก เข้าได้ไหมเนี่ย เข้าได้ไหม โอเค น้องหมา <laughs> คือมานอนสบายแท้ วันนี้เจอคุณตำรวจนะเกรงเลยฮะทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> แก้เขินด้วยการจอดถ่ายรูปหน่อยฮะ <laughs> ปกติก็ไม่เห็นคุณตำรวจมาแถวนี้นะ ถ้าชุดสายตรวจก็จะมี2 คนนะ แต่เมื่อกี้มาคนเดียวนะหรือว่าแกซื้อบ้านอยู่แถวนี้ ไม่ค่อยเห็นไง เพราะว่าบ้านใหม่ก็ผุดขึ้นเยอะ โอ้ไฟแดง แดดอันแสนจะรุนแรง 15:33 น.ทุกคน กับอุณหภูมิบ่ายนี้ฮะ34 องศา จัดว่าร้อนแรงกันเลยทีเดียวเชียว ไปทำงานที่เรารักกันต่อฮะ ถนนเลียบมอเตอร์เวย์เขตดอนหัวหล่อฮะ รถก็เยอะวันนี้มอเตอร์เวย์คึกคักมากดูเหมือนว่ารถจะติดนะฝั่งขาเข้ากรุงเทพอะ อาจจะมีอุบัติเหตุอยู่ด้านหน้านะ เดี๋ยวต้องไปดูนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นะ รถติดนะฝั่งขาเข้านะ ขี่ดูก่อนนะว่าจุดไหน นี่ตรงนี้เริ่มแล้วทุกคนเริ่มเคลื่อนแล้วเริ่มไม่เคลื่อนแล้วเริ่มหยุดนิ่งแล้ว น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ เนี่ยมอเตอร์เวย์ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็จะแบบนี้แหละติดยาว คนที่ใช้เส้นทางนี้ก็จะรู้ดี คุณเจ้าหน้าที่คือต้องรีบเคลียร์เลยนะ ถ้าไม่อุบัติเหตุก็น่าจะทำถนนนะทำถนนน่าจะช่วงกลางคืนนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงชุดเจ้าหน้าที่ นี่ไงทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ นี่ มีอุบัติเหตุทุกคนโอ้รถ เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์อยู่นะ วันหยุดยาวนะก็ไปเที่ยวกันวันนี้ก็กลับกันแล้ว หยุด3 วันนะ ข้างหน้าก็ทำถนนใหม่แล้วทุกคนเมื่อวานผมก็เกือบขิดนะเกือบสู่ขิดแล้วเกือบได้กลับบ้านเก่า จุดที่เขาทำถนนใหม่นี่แหละ เนี่ยตรงบริเวณรอยต่อนะเขาต่อแล้วเขาไม่มีป้ายบอกทุกคน ทางมัน คนละระดับไง ผมก็จัดเต็มแม็กเลยเสียงบังโคลนหน้าเนี่ยจึ้งเลย โชคแบบเต็มที่เลยโอ้ยางมาตอยฮะ อันตรายมาก เดี๋ยวหาโอกาสแซงหาจังหวะแซงก่อน ไปไม่ได้นะ ไปได้ไหม ไปได้เยอะ ผมมา skill เทพอยู่แล้ว เสร็จแล้วทุกคน เมื่อวานผมโดนจุดนี้แหละตรงที่มันต่อกัน เนี่ยจุดที่บริเวณที่เขาต่อนะ ถนนลาดยางแบบโอ้โหอย่างหนาเลยอะ โคตรหนา ตีเส้นใหม่เดี๋ยวต้องมาเซลฟี่เลยนะ น่าจะสวยอะ จุดนี้หรือเปล่า โอ้นี่ไงจุดต่อเมื่อวานนะผมโดนจุดนี้แหละเมื่อกี้เขาต่อแล้วนะเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ฮะนิ่มอยู่ โอ้เมื่อวานเสียงจึ้งเลย <laughs> เสียงโชกหน้าผม น่าจะโดนมังโคลนนะ แต่ว่าล้อฟอร์ซ่ามันเป็นล้อที่ใหญ่นะ มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะ ถือว่าดีฮะเมื่อวานทรงตัวถือว่าดี มาด้วยความเร็วสักขนาดนั้นผมก็ยังทรงตัวได้ฮะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะ <laughs> ชมตัวเองนะ แซงดีกว่า Pcx เหรอ ฟอร์ซ่าแซงแล้วนะเจ้า ข้างหน้าก็จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เราก็ จัดไปฮะไม่ต้องหยอดฮะไม่ต้องค่อยๆฮะ จุดนี้ละ อุ๊บ มือนี่ต้องจับแฮนด์ให้ดีฮะ <laughs> เดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวเสียหลักได้ เนี่ยผมอยากให้ทำถึงจุดนี้นะ ก็ยังดีหน่อยเนี่ยถึงจุดนี้ เพราะว่ารถส่วนมากก็จะมาเลี้ยวเข้านิคมจุดนี้แหละ นิดเดียวนะ ระยะทางน่าประมาณ500 เมตรนะ แต่ว่าไม่ได้นะน่าเสียดายมากเลย อ่ะรถการไฟฟ้ามาทำอะไรเนี่ย ไฟดับหรือเปล่าเนี่ย ใกล้โรงงานผมด้วย ไฟดับนี่ไม่ดีนะทุกคนนะ มีผลกับโบนัสนะ <laughs> ไม่ดีไม่ดี บางคนบอกไฟดับดีใจแล้วไม่ได้ทำงานไม่ดีอะ เว็บปีศาจนะ เว็บไซต์กันได้ไงเนี่ย เดี๋ยวเจอยางพิรารี่ซะหน่อย เข้าโค้งมั่นใจ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ